เจ้าถิ่นช่วยออมมือให้หน่อยนะคะ
พระรามสองเป็นเหตุสังเกตได้แน่นอนอะงานนี้ ลูกค้าเป็นส่ง
ราคาประหยัด
ราคาประหยัดถูกต้องไหมครับ
ใช่อันนี้เร่งได้ไหมพี่
อันอันนี้ถ้าถ้าอ่าถ้าถ้าเป็นเงื่อนไขของราคาประหยัดไม่สามารถเร่งเร่งการจัดส่งได้ครับ
ย้ำรบกวนขอคนขับผู้ชายที่มีน้ำใจ
ทำไมอ่ะ
สามารถช่วยยกของเข้าบ้านได้นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆลาล่ามูฟชาวลาล่ามูฟนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับนานๆทีจะได้มาพระรามสองนะครับอยู่ตรงพระรามสองนะทุกคนตรงที่เขาเป็นข่าวนะ ใช่ไหมที่เขาแบบรถติดเกิดอุบัติเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ที่แบบถล่มลงมานะครับก็ ผมว่าผู้ขับขี่ต้องระวัง ระวังไม่ได้หรอกผมว่าคนที่ก่อสร้างต้องระวังอย่าให้เกิดอุบัติเหตุแบบที่เป็นข่าว ในปัจจุบันนี้นะครับก็ ผู้ขับขี่ก็ระมัดระวังนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วกันผมว่ามันอันตรายนะครับอยู่ข้างบนลงมานี่เจ็บมากเลยนะทุกคน วันนี้ก็มีโอกาสนะครับเข้ามาส่งของนะที่เป็นพรมนะครับในคลิปถัดคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปนี้ก็ต่อต่อเนื่องเลยนะทุกคน เราก็จะมารอกดงานตรงว่าพระรามสองเนี่ย จะมีงานเด้งไหม จากที่ขับก่อนที่จะมาส่งงานอ่าส่งพรมนะครับ ตรงปลายทางนะ นะครับก็งานค่อนข้างเยอะนะครับให้ทุกคนได้ดูเลยเนี่ยนะดูดิอ้อมน้อยเอากดอ้อมน้อยเลยไป ท่าข้ามอ้อมน้อยรถ เอส ยู วี เอาวะโอ้โห ไม่งั้นนะครับต่อยอดแน่นอนเลยเมื่อกี้ งานเยอะนะ งานเยอะงานเยอะครับ หืมทุกคนเดี๋ยวรอกันต่อไปทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีงานไป แถวปทุมหรือนนท์ไหมพอดีผมได้งานตัวหนึ่งมานะครับ ก็ยังไม่ได้ไปส่งเลยอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นงานราคาประหยัดนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงสามสิบเจ็ด ก็มีเวลานะครับ เวลารองานนะ จากระยะที่ผมจะไปแถวนนท์นะที่จะไปส่งนะประมาณสามสิบกว่ากิโลนะ จะหางานพ่วงนี่แหละครับสเต็ปของผมก็คือหางานพ่วงนะครับ ลองดูทุกท่านเดี๋ยวเราไปขับและล่าด้วยกันเลยนะครับใครที่ดูอยู่ก็ดูยาวๆนะครับดูหลายๆคลิปกลับไปดูคลิปเก่าๆได้สงสัยตรงไหนนะครับมีให้หมดแล้ว ที่ไหนเนาะสมุทรสาครนะ
สมุทรสาคร
ในเมืองปะ มันจะในเมือง
เมืองในเมือง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้า
ถ้าในเมืองไม่ได้ในเมืองมันไกลไป มันต้องแถวอ้อมน้อยถ้าในเมืองนี้
อืม
นู่นเลยนะครับสมุทรสาคร โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันว่าจะมีงานไหมครับตรงพระรามสองนะครับ จะได้สักตัวไหมพอดีผมไม่ค่อยได้มาวิ่งแถวพระรามสองแต่มันถ้าได้นะครับผมจะปักหมุดให้นะครับนี่ไม่ใช่ปักหมุดให้จะคอมเมนต์บอกว่ารับตรงไหนแล้วกันนะครับเผื่อทุกท่านนะครับเข้ามารับงานตรงนี้นะครับ งานเยอะนะครับแต่ กดไม่ทันนะครับ มันห่างตั้งเจ็ดโลนะ ดูดิดอนเมืองเอาเลย เอาเลยครับบางบอนดอนเมืองเลย ได้ปะ ไม่ได้โอ้โหเก้ากิโลยังไม่ได้อ่ะ นี่นะครับงานก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ถือว่าผมว่าถ้าเทียบกับที่อื่นที่ผมไปรอผมว่าที่นี่งานเด้งเยอะนะ แต่ ระยะห่างมันห่างห่างค่อนข้างเยอะ คิดว่ายังไงครับจากประสบการณ์กดงาน มันห่างเกินไปนะเจ็ดโลเก้าโลอย่างเงี้ย แต่เราสิบห้าโลสิบโลเราก็กดมาก็ได้นะนะ
ถ้าแถวบ้าน อันนี้เราเจ้าเจ้าถิ่นช่วยออมมือให้หน่อยนะคะ
เออ พระรามสองเป็นเหตุสังเกตได้แน่นอนอะงานนี้ ช่วยๆผมหน่อยนะดูดิทุกคน กำลังเข้าอบรม คุณต้องเข้าอบรมนะของผมอ่ะโอ้งานอย่างนี้ครับ สี่เจ้ามันจะไหวเหรอ โอเคเดี๋ยวผมก็รอยาวๆแล้วกันครับถ้าได้ยังไงอัปเดตอีกทีนึง เรียบร้อยทุกคนตามสูตรได้งานมานะครับ เดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าก่อนนี่ลูกค้าโทรมาแล้ว ฮัลโหลครับผม
พี่รับงานหนูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เป็นราคาประหยัด
โอเคไปรับได้เลยนะ
อันอันนี้ลูกค้าเป็นส่ง
ราคาประหยัด
ราคาประหยัดถูกต้องไหมครับ
ใช่อันนี้ เร่งได้ไหมพี่
อันอันนี้ถ้าถ้าอ่าถ้าถ้าเป็นเงื่อนไขของราคาประหยัดไม่สามารถเร่งเร่งการจัดส่งได้ครับก็ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะกำหนด
จะถึงหนูว่ามากี่โมงเลย
อันนี้ผม บอกไม่ได้เลยพี่เพราะว่าแต่ถ้าพี่อยากได้ตามเวลาที่พี่ต้องการอาจจะเพิ่มเป็นราคาประหยัดจากส่วนต่างที่พี่เรียกประหยัดบวกเพิ่มตรงนี้เดี๋ยวผมส่งให้เลยครับ
เท่าไหร่คะถ้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับพี่เดี๋ยวผมขอเช็คให้แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับพี่ ครับผมครับสวัสดีครับ เห็นไหมทุกคนวิธีการพูดนะครับ เนี่ยลูกค้าเรียกราคาประหยัดแต่ขอเวลาได้ไหมเขาไม่เข้าใจนะเอาจริง แล้วหลายคนอ่ะไม่เข้าใจผมจะบอกให้
แล้วเราลืมถามว่าสินค้าเป็นอะไรนะ อะไรเดินดูในแอปให้หน่อย ก็แอปเลย ไม่ใช่ดู
ยูโร เอา
ดูว่าจากไหนไปไหน
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับเราต้องลองปักนะครับ บางมดไปท่าเสาใช่ปะ ประชาอุทิศสามสิบสามแยกเก้า
อุทิศสามสิบสาม แยกเก้า
ไม่ขึ้นเลยมั้ย อืม
นี่ป่ะบางมดต้นกุ
อืมอืมอืม
ไปไหนนะ
ไปเก้าตำบลท่าเสา ที่มันเขานะ อันนี้คือวิธีการแบบ วิธีการ ท่าเมฆ น่าจะอันนี้ป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละจังหวัด อำเภอเมืองสมุทรสาครนั่นแหละเฮ้ยเมื่อกี้ถอยมาอีก ถอยมาอีก เมื่อกี้มันขึ้นอยู่นะ
นี่ป่ะท่าจีนป่ะ ท่าเสา อำเภออะไร
อำเภอกระทุ่มแบน อ่าอำเภอไม่ต้องไม่ต้องเว้น ลูกค้ายกเลิกงาน
ใช่เหรอ
เออนี่ไง
ทำไมวะเจงลองดูดิเผื่อเขากดกดกดใหม่
ไม่โอเคลูกค้ายกเลิกงานเลยทุกคน เขารอไม่ไหวแน่นอนเนี่ย ช้าเกินไปไง
ติดอะไรตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวเขาบอก
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลค่ะ
พี่ยกเลิกเหรอครับเมื่อกี้เห็น
ใช่ใช่พี่ไม่เป็นไรแล้วหนูหนูยกเลิกไปแล้ว
อ่า โอเคครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
อืมเขาก็ นี่แหละที่ตัวเองเห็น
โหมีแต่งานห้าจุดเดี๋ยวตรงไหน
เรียบร้อยทุกคน ลูกค้ายกเลิกเสียดายมากเลยนะ เสียดายว่ะเป็นราคาประหยัดไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วคืออะไรวะเพราะเขาไม่ส่งแล้วเหรอ
เขาอ่ะไม่อยากจะบวกหรอกเขาน่าให้คนอื่นรับไป น่าจะเปลี่ยนคนรับ อืมเรียบร้อย นี่ครับสิ่งที่เราต้องเจอนะครับ บางทีลูกค้ามีตัวเลือกนะครับคนอื่นนั่นแหละไม่ไม่พูดบ้างนะครับ คุณต้องพูดให้เป็นนะครับ รอต่อไปทุกคน
เสียดาย สะพานสูง
งานเด้งเยอะมากทุกคนพระรามสอง ดูดิ พวกผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
ย้ำรบกวนขอคนขับผู้ชายที่มีน้ำใจ
ทำไมอ่ะ
สามารถช่วยยกของเข้าบ้านได้นะคะ
ไม่มี
สามารถจอดรถที่หน้าบ้านแล้วยกลงนิดเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะโอ
มีบริการยกไหม้
ไม่มี
เออก็รู้นะมีบริการยก
อยากจะได้น้ำใจเขาหาแต่แต่ไม่อยากจะจ่ายน้ำเงิน
เออคุณ อืมมีแต่น้ำลายพวกเนี้ย <laughs> มีน้ำลายเลยไม่มีน้ำไม่มีน้ำน้ำใจก็คือคุณนั่นแหละ
อยากได้น้ำใจแต่ไม่อยากจ่ายตังค์คนอะไรอย่างนี้
งานเยอะมากทุกคน แต่กดไม่ได้ ราคาถูกไป ไม่เป็นไรอะไรก็ได้แล้วตอนนี้ในที่สุดทุกคน มาสักทีนะครับเอาว่ะ
โอ้แล้วงานก็เด้งมาดูดิ อย่างแกล้งกัน
ช่างมัน เขาเข้านะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงหูบางตลาด
นวลเหรอ
เออดิ
เขาเข้าเลยนะ
เอาเลยก็ได้
สี่ร้อยห้าสิบอันนี้คืออะไรเลย ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวเอง
เขายังไม่ได้ทำอะไรมันเด้งไป เขาอีกแล้วเหรอ นี่บางตลาดอ่ะ
จริงแล้วปะ โหแต่ว่ามันไปสามจุดว่ะ
บางนาก็มีว่ะ ประหยัดด้วยโอ้โหสีลมช่องนนท์โอ้โห โอเคเข้าแล้วโทรหาลูกค้าก่อน นอนเพิ่งตื่นทุกคนโอ้โห
เองจะโทรเตงตอนที่โทรเตงโทรเขากดเข้าแอปได้ปะ
เดี๋ยวต้องเอาเบอร์โทรก่อนนะ
ประหยัดด้วยดีว่ะ ดีเนอะ ประหยัดใช่ปะ
ใช่ฝากระโปรงหน้ารถยนต์เสียหายใช้ความระมัดระวัง ได้ไหมเนี่ยฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้า
ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะ
เออโทรหารถกระบะเลย สวัสดีครับผมโทรจากลาล่ามูฟนะครับพี่
ครับ
ผมเป็นรถกระบะสี่ประตูรับได้ไหมพี่
ได้นะฝากระโปรงหน้า
ฝากระโปรงหน้ามันมันหนักไหมพี่ผม
เป็นฝาคาร์บอนเบาๆ
<laughs> อ๋อ
เป็นฝาไฟเบอร์ฝาไฟเบอร์
โอเคลูกค้าเป็นเรียกราคาประหยัดไม่ไม่ไม่รีบมากใช่ไหมครับผม
ไม่รีบไม่รีบครับภายใน
โอเคครับ
ห้านาที
กำลังเข้าไปรับ
ครับ
ของครับพี่ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
โอเคทุกคนเราต้องจบแบบนี้ละจบแบบ จบแบบเบาๆหน่อย แล้วเราไปรับของกันทุกคน กี่กิโลเนี่ยถึงเราเนี่ย เจริญราษฎร์เหรอ
เต็งเข้าแบบต้นทางเลยใช่ปะ
ใช่ไหม เจริญราษฎร์ใช่ไหม รถติดมากเลยโอ้โหแดงใจวายเลยเว้ยตรงนี้
ตรงไหน มีทางอื่นไหม
สิบเอ็ดกิโล เก้าจุดเจ็ด ไปทุกคนไปลุยกันไปรับของกัน ในที่สุดก็ได้สักทีทุกคน Let's go เอาวะทุกคนผมได้งานเพิ่ม
นี่ก่อนลูกค้าก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโทรจากลาล่ามูฟนะครับพี่
พาไปรับสินค้าได้เลยค่ะ
ครับอันนี้เป็นกระบะสี่ประตูนะครับผม ได้เลยใช่ไหมครับพี่
ไม่มีปัญหาค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีปัญหาด้วย งานอเนกประสงค์ทุกคน ราคาดีด้วยนะส่งทันทีด้วยนะแต่ผมไปรับงานนี้ก่อน
เอานี้ขึ้นรถกัน
เอาเรื่องทุกคน อยู่ข้างหน้าเรานี่นะค่อยวิ่งไปรับอีกเจ้าหนึ่ง เอาว่ะ ตั้งนานไม่มานะครับงาน
พอถอดใจปุ๊บ
ถอดใจแล้วงานโอ้โหคันนี้ก็เป็นคนดี ให้ผม
ขอบคุณครับ ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยเงินทองพี่ชาย
วันนี้ทุกคนวิ่งจบงานนี้ก็น่าจะ เพียงพอละแล้วก็หางานกลับ
ใช่
ประมาณนี้ทุกคนเพียบวันนี้ไม่ต่ำกว่า สองพัน รวมค่าอันนั้นด้วยนะ <laughs> ค่าอะไรนะ ค่าภารกิจ <laughs> ภารกิจ สี่ร้อยเจ็ดสิบ หก บาทอะเจ็ดสิบเท่าไหร่อะเออโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมไปขึ้นของก่อนนะครับขออนุญาตนะครับผม เยอะก็จริงครับแต่กดยากยากครับนอนหลับอ้าปากโซเซเวแล้วครับ มารับของครับ <coughs> ขนมปัง ตรงนี้แหละครับ ให้ดู ใครที่พบเห็นผมนะครับก็สามารถทักทายบีบแต่ได้นะครับ ทะเบียนนี้นะครับ กล่องนั่นเหรอ
ฮะ
ฮะ
ก็สิบก็สิบ
ก็สิบคือ อึ๊บ
อ่ะ
ฮะ
เยอะ
อ้าว
ไหนว่าเยอะ
ไหนว่าเยอะ แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
ขอบคุณครับ
มีพวกของไซอีกนะคะจ้ะ
เอ้ยอะไรนะครับ
ของใช้ของใช้
ของใช้ มันมากอะ
จบละพ่วงแค่นี้แหละจบแล้วใช่ไหม
ไปทุกคน เราไปรับงาน อีกเจ้าหนึ่ง
กันดีกว่า พอรถเราตอนนี้มีกี่งานคะ
ตอนนี้มีสองงานเลยอีกไปเอาอีกงานหนึ่งก็จะเป็นสามงานนะครับ
โอเค
ต้องไปกลับรถก่อน
เสียงน่ากลัวมาก
น่าจะไปกลับรถนะ
เนาะ นี่ไงกลับตรงนี้ก็ได้ ถอยกลับ เผากันชิวๆเผากันชิวๆสิ โอ้ยก็นอนได้แล้วสิกดงานครบแล้ว
ลาล่ามูฟสองคันเลยครับเพื่อนๆ ใครเอ่ยใครเอ่ยทะเบียนนี้ <laughs> คันหนึ่งอยู่นู่นเลยครับสีขาวนู่นน่ะ ใครเอ่ยครับ ใครเอ่ยครับ เพื่อนๆคนไหนครับ สกินเลยไหมครับ น้องออนิวครับ ว่างานพระรามสอง ตอนนี้นะครับผมกำลังจะไปส่งงานนะครับเจ้าแรกๆเลยนะ <laughs> ที่ผมรับไว้เป็นราคาประหยัดนะครับ ประมาณบ่ายสองนะตอนนี้ก็รับบ่ายโมงครึ่งละ ก็น่าจะทันอยู่นะครับ ราคาประหยัดนะ แล้วก็สรุปนะครับให้ฟังเลยว่า ตรงพระรามสองงานเยอะจริงนะครับเยอะมากมากด้วยด้วยนะครับงาน รับได้ด้วยนะครับแต่มันรับไม่ติดมันเป็นงานที่แบบ เยอะอะเอาจริง แต่ด้วยที่คนขับน่าจะเยอะพอสมควรแหละผมว่า มาฟึบนะครับแค่ห้าโลเจ็ดโลยังรับไม่ได้เลยนะครับ ต่างจากที่ผมแถวบ้านผมนะ แถว บางนาแถวบางแก้วนะครับเจ็ดโลสิบโลยังรับได้นะ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้งานนะผมว่าเพราะว่างานมันเด้งขึ้นมาเรื่อยๆประจำประจำเลยแล้วราคาก็ ถือว่าไม่น่าเกลียดกลางๆนะครับ สามสี่ร้อยก็มีนะครับ ห้าหกร้อยก็ค่อนข้างยากนะผมว่า ยากก็คือมันไม่ถึงเราหรอกผมว่าถ้าคุณไม่อยู่ด้านหน้า อ่าตรงคนเรียกจริงๆนะครับ ข้อสรุปก็คือโอเคมีงานนะครับผมก็ได้มาสองตัวนะ ก็เป็นกุ้ยช่ายแล้วก็เป็นอ่ากระโปรงฝากระโปรงหน้าแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะเนื่องจากมันต้องทำเวลานะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับที่มารองานพระรามสองนะก็มีโอกาสที่จะได้งานกลับนะครับ งานค่อนข้างเยอะนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับดูเพื่อเป็นการสนับสนุน ช่องอ้ายจ๊อดคนขอนแก่นนะครับ ไว้เจอกัน let's go.